สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมายด์ญาดา กาเส็มส๊ะ รหัส 006 ค่ะ เอกการศึกษาพิเศษภาษาไทย คำอำพันที่ 4 5 ก็คือกาพย์ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน สังขยาหน้าตั้งไข่ ข้าวเหนียวใส่สีโศกแสดง เป็นนัยไม่เคลือบแคลง แจ้งว่าเจ้าเศร้าโศกเหลือ สาริมลิ่มหวานล้ำ แทรกใส่น้ำกะทิเจือ วิเตาะกอกแห่งเครือ ได้เสพริมพิมเสนโรย ลำเจียกชื่อขนม นึกโชมชมหอมชวนโชย ไกลกลิ่นดิ้นแดโดย โหยให้หาบุหงางาม มัสกอตกอดอย่างไร น่าสงสัยใครขอถาม กอดเคล้นจะเห็นความ ขนมนามนี้ยังแคลง